ตอนนี้เราก็มาถึงที่ปานวิมานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเช็คอินนะคะ ค่ะ นี่กำลังจะเช็คอินนะคะ Are you check in yet?
No, we'll find the bathroom.
Oh, the bathroom.
Yeah, that's
ตรงนี้เช็คอิน
That one over here. There is one.
มองตรงนี้ไปเห็นวิวทะเลนะคะ เดี๋ยวก่อนอ่ะฮะ yeah อ่ะฮะ นี่ตรง reception นะคะ สวยมากเลยค่ะปานวิมาน ว้าว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปานวิมานเกาะพะงันแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นวิวจากห้องพักนะคะ ตรงนั้นก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ทะเลสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว รีสอร์ทเขาใหญ่มากเลยนะคะร่มรื่น เดี๋ยวเย็นๆ แดดร่มลมตก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปสำรวจรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องพักกันนะคะ อันนี้ก็คืออ่าฮะนี่ก็เป็น <laughs> ห้องพักนะคะ Yeah, what they have in refrigerator?
Singha water,
อ่าฮะ
Coke,
อ้าวปานวิมานสวย
Song.
ก็มีเขียนปานวิมานให้ด้วยสวยน่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็นห้องพักนะคะ Standard. Somebody hungry? <laughs> เรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้า <laughs> นี่เขามีอะไรให้ <laughs> มีแอปเปิลกับส้มให้นะคะ วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีอะไร What time we get up?
I'm just looking to see what they got.
มีกาแฟ มีน้ำเปล่า ในตู้เย็นก็มีเครื่องดื่มให้นะคะ
There's a little freezer too up there.
ตื่นตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย กาแฟก็ยังไม่ได้ดื่มเลยนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีอะไรอะตี 4:30มั้งคะเพื่อนๆ ตื่นตั้งแต่ตี 4:30อันนี้ ห้องน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วย นี่อ่างอาบน้ำมีกระจกทะลุอ่างอาบน้ำก็มองวิวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ ปานวิมานสวยสวยงาม ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง ไปพักที่ปานวิมานเชียงใหม่ก็สวยมาก Yeah, oh, for the mosquito, yeah.
Is that what that is? You take this,
For mosquito.
Put that in here and put it in.
อ่าฮะ Yeah, you could put outside.
Yeah.
ดีเลยเพราะว่า
Okay.
พี่พาเป็นคนแพ้ยุง ปานวิมานสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ คนไหนอยากจะมาเที่ยวที่ปานวิมานเกาะพักมาเที่ยวเกาะพะงันเนี่ย พี่พาแนะนำเกาะไอปานวิมานนี่เลยนะคะ รีสอร์ทสวยมาก ดูในรีวิวเขาแล้ว แต่ว่าพี่พายังไม่ได้ออกไปสำรวจ นี่ตรงนี้เขาก็มีที่นั่งให้เราสองที่นะคะ ที่นั่งให้สองที่ ก็มานั่งรับลมชมวิว เย็นๆ ตรงนี้ก็มองวิวไปเนี่ย จากห้องพัก ห้องพักทุกห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้อง type ไหน เห็น sea view หมดเลยนะคะ เห็นทะเลหมดเลย พี่พามาจองตอนประมาณอาทิตย์หนึ่ง จองล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง พวกห้องพูลวิลล่าอะไรมันเต็มหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้า high นะคะ คนไหนอยากจะมาเที่ยวเกาะพะงัน แนะนำปานวิมานนะคะ ชื่อนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง ดูวิวก่อน สวยมากเลย